มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ChatkaChat Channel นะครับผม วันนี้นะฮะก็เลิกเล่นลุงสมพงษ์ไปแล้วนะฮะ ก็มาเล่นน้องรินนะฮะยามาโอกะนะฮะหรือว่าเจ้า The Spirit นั่นเอง วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมนั้นจะเล่นน้องรินได้ดีเท่าไหร่นะเพิ่งซื้อมา เล่นได้ประมาณ สองสาม เกมนะลอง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  test มาก่อนก็เอาแต้มเลือดทั้งหมดมาลงที่น้องรินนะก็ได้ perk มาประมาณนี้นะก็มีได้ยินเสียงดังขึ้นเนาะแล้วก็มีที่ดินผีสิงนะฮะก็ถ้าใครมายุ่งกับโทเทมเรานะฮะเมื่อเขาทำโทเทมแตกนะเราตีทีเดียวล้มแน่นอนนะฮะแล้วก็จะมีโทสะแห่งวิญญาณร้ายนะถ้าเกิดเราทำลายแท่นไม้ได้สองแท่นนะก็ครั้งต่อไปถ้าโดนสถานแท่นไม้จะระเบิดเลยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้นะฮะไม่อ่อนคออันนี้ถือว่าเหมาะกับผมมากๆเพราะผมตีว่าวบ่อยไง ก็เดี๋ยวไปรอดูกันในเกมมือดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเล่นน้องรินได้ดีเท่าลุงสมพงษ์หรือเปล่านะ ก็ตอนนี้นะฮะอยู่ในช่วงกักตัวกันนะครับผมก็น้องๆหนูๆนะแนะนำให้อยู่บ้านนะอย่าเพิ่งไปเที่ยวเล่น หรือว่าไปชุมนุมกับเพื่อนที่ไหนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดในประเทศไทยมันรุนแรงจริงๆแนะนำให้ดูคลิปนะ YouTube ของพี่นะอยู่ที่บ้านดีกว่านะ <laughs> เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวรับแรงกระแทกผมมีความคาดหวังนะครับว่าผมจะเก็บสี่นะเก็บสี่บะหมี่เกี๊ยว โอเค โอเคเราอยู่ในด่านสถานบำบัดโคลตัสเพนนะฮะ อ่านงี้เปล่าไม่รู้ โอเคนอนเราจะเริ่มจากตรงไหนดี เราจะเริ่มจากตรงไหนดีคลิปนี้อาจจะเสียงเงียบๆนะเพราะว่าผมเพิ่งหัดเล่นนะฮะเพราะไอตัวนี้ค่อนข้างต้องใช้ทักษะในการฟังเสียงค่อนข้างเยอะเนาะ เฮ้ยไปไหนกันนะ โอเค ทำลายโทเทมเราทำไม คลอเดต อ๋อคลอเดตเขาทำลายโทเทมนะฮะก็ตีทีเดียวล้มนะฮะ เพราะว่าผมมีที่ดินผีสิงอยู่ โอเค แถบนู้นก็ถือว่ารวดเร็วนะฮะ เพราะว่า พี่แกปั่นเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องนะไปไหนกันนะไม่มาช่วยเพื่อนกันหรอเพื่อนจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วใหญ่ไม่เห็นใจบ้าง โอเคจังหวะนี้เราต้องไล่เราต้องไล่ใครสักคนหนึ่ง อุ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้วอะเสียงแบบเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว ทุบก่อนมีคนเนียนใช่ไหมมีคนเนียนมีคนเนียน อย่าคิดว่าเราไม่เห็นหัวนายมันสะท้อนแสงไงเดาไว้ เฮ้ let's go โอ้ เดาไว้หัวนายมันเรืองแสงและแสบตาเรา โอเคเดี๋ยวเราจะแขวนไว้ตรงนี้เลยนะใกล้ๆเครื่องปั่นไฟเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคุมตรงนี้ได้เครื่องปั่นไฟตรงนี้ก็จะ ลดกันยาวๆนะ อ้าว เดาไว้ดิ้นน่ะ ทำไมเดาไว้ดิ้นน่ะเดาไว้เข้าเฟสสองเฉย อยู่ไหนซ้ายหรือขวาอุ้ยมีคนปั่นต่อ ไม่มีไม่มี โอ้ยเสียงดาไว้ดังอ่ะ โธ่ โอเคเดี๋ยวเรา perk เราก็จะทำงานนะฮะ หลังจากนี้เราจะโดน stun หน้าบ่อยนะแต่ว่าไม้ก็จะแตกเลย เอ้ยแนนซี่โอ้ยรักเพื่อนรักเพื่อนน่ารักมากน่ารักมากเราไว้เฟสสองแล้วนะครับถ้าเกิดเราแขวนเขาเขาก็จะตายทันที เอ้ยเฮ้ยไม่มียึกยักเลยเหรอ เออมันต้องยึกยักทีหนึ่งก่อน ทำเป็นไม่ยึกยักกับเราเนี่ย โอเคเขาช่วยกันแล้วซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา โอเคเดาไว้นะนี่เขาเล่นกันสองคนเหรอ ผมเจอคนอื่นแค่แวบเดียวเอง ท่านเนี่ยไม่มีใครหลงกลเราเลย มันไม่ดีต่อเราอย่างแรงอะ มันไม่ดีต่อเรามากๆ เดาไว้จะตายแล้วว่า เอ้ยทำไมเดาไว้ไม่นั่นน่ะล้มไม้ไหม ไม่ล้มด้วย โอ้จูกบ้านเล็กด้วยโอ้ย กระตุกอะกระตุกอะเมื่อกี้มันกระตุกอะมันกระตุกมันก็เลยทำให้เครื่องของผมมันสะดุดอะ เครื่องของผมมันเลยสะดุดอะเพราะว่าผมกี้ผมมันกระตุกอะ เดไว้เดไว้ รบกวน <laughs> อันนี้ผมว่าเขาน่าจะเล่นไม่ค่อยเก่งเนาะ แล้วเจอกับผมที่ฝีมือพอดีกันนะ มันก็เลยเป็นเช่นนี้แหละ โอเคคอเด็ดสวัสดีคอเด็ด เอ้ยผม ผมตามหมุนเมาส์ไม่ทันหมุนเมาส์มันหมุนเมาส์ไม่ทันรู้ไหมอย่าหมุนไปหมุนมาได้ไหม คอเด็ดวิ่งวิ่งลัน วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน เรียกว่าสุดแมป อ้าวคอเด็ด คอเด็ดเฟสสองแล้วเหรอ ที่ผมแขวนไปแล้วเนี่ยผมไม่รู้ตัวเลยเนี่ย อ่า โอเคเขาอยู่บนบ้านอุ๊ย เอาไปเอาไปก่อนหนึ่งแผลเทศเทศเทศ เอ้ยคอเด็ด อยู่ไงคอเด็ด คอเด็ดจ๋า มีไดฮาร์ดเปล่าเนี่ยมีไดฮาร์ดเปล่า ไม่มีอ่ะ คนนี้น่าจะไปสวงสวรรค์เลยนะ ส่วนแนนซี่ยังไม่โดนช่วยนะฮะแต่คอเด็ดอีกคนหนึ่งยังเจ็บอยู่ Hello where you เจอแล้ว เราเจอคอเด็ดอีกคนหนึ่งแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไป ลมไม้ อยู่ไหนอะ ไปไหนเหรอโอ้ท่ออยู่แถวนี้ด้วย โอเคถ้าท่ออยู่แถวนี้นะ ถ้าท่ออยู่แถวนี้ก็รบกวน ขึ้นสวรรค์ก่อนเลยคนนี้แล้วเดี๋ยวเราไปปิดท่อครับยังไงก็ทันนะฮะ ดูเสียงปิดท่อของผมครับโอ้ spacebar รัวๆ spacebar รัวๆ อ้าว แล้วไม่ปักพื้นตรงนั้น เราก็ไม่ได้เห็นภาพปิดท่อดิ เฮ้ยไปอยู่ไหนอะคอเดต เปิดเจอแล้ว เรามีโนวันอ้าว อ้าว อ้าว โอ้ นึกว่าพกโนวันมา <laughs> โอเคเก็บสามนะเดี๋ยวไปรอดูกันอีกเกมดีกว่านะ โอ้พลาดได้ไงเนี่ยไม่ควรจะพลาดเลย โอ้แรงไม่ขึ้นด้วย โอ้พระเจ้า เกมที่สองแล้วนะครับคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะผมเอาโมริโมเมนโตมาด้วย อีอีอี นั่นไงเครื่องค้าง ปะโถ เกมหลุดจนแรงลดเลยคุณผู้ชม โอเคลานเก็บของเก่าออโต้ฮาเวนนะ ด่านนี้กว้างเนาะ แต่ว่าไม่มีสองชั้นถือว่าดี โอเคเราเจอแล้วอีกาแตกวงแล้ว เฮ้ย สั้นมีดมันสั้น มีดมันสั้นมีดมันสั้น เอ้ย เจ้าทำเยี่ยงนี้ได้เยี่ยงไร ทำไมตี้นี้เขาเนียนจังอะคุณผู้ชม มีคนเจ็บแต่ว่าไปซ่อมเครื่องอยู่ ไป let's go เอ้ยโดนจุกจุกยับเลยจุกยับ จุกยับดิอย่างเงี้ย จุกจุก ยัดไม้ยัดไม้ยัดไม้เออยัดไม้ โอ้เพิ่งจะได้แขวนคุณพระคุณเจ้า ไปเราไปล่ากันต่อเลยโอเคอยู่ใกล้ด้วยอยู่ใกล้ซะด้วย โอ้วิ่งยาวเลย come on come on มานี่มานี่คอเดต come on come on เออคนละแผลไหมคนละแผลไหมเนี่ยจะได้ช่วยกันฮิวจะได้แจกแต้มเออคนละแผลคนละแผล เสียงอยู่ข้างบน โอ้โหตกลงมาด้วย ไปแขวนอีกรอบเลยฮะซ้ำครับผมซ้ำเพราะว่าเขาปั่นดูเขาปั่นดิคุณผู้ชมเขาปั่นแบบจริงจังเกมมิ่งเลย เดี๋ยวเราต้องคุมโซนนะสามเครื่องนะฮะ เสียงหายใจมันดัง เครื่องนี้มีคนปั่นอยู่ ไป let's go ขึ้นบ้านไป อ้าว ตาเอ๋ ตาเอ๋ตัวเอง ทำไมเขาเล่นอย่างเงี้ย เขาดูถูกเราใช่ไหม วิ่งย้อนวิ่งย้อน <laughs> วิ่งย้อน แหมเดวิดคิง คุณทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง เข้าบ้านอีกแล้ว เขาเป็นอะไรกับบ้านนี้เขาเป็นอะไรกับบ้านนี้ อ้าว ติดอะไรอ่ะ มีคนอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ ผมถึงติด ที่ผมเดินติดเพราะมีคนอยู่ใช่ไหม โอเคคนละแผลคนละแผล <laughs> ซ้ำดีไหมคุณผู้ชม ซ้าย โอเคผมอยากเล่นกับคอเด็ดอะ ปัดโธ ก็เสียงมันดัง อ่า โอเคน่าจะเก็บได้หนึ่งคนแล้วนะฮะ เอ้ยโอ้โหทำไมไม่หยิบขึ้นมา สงสัยกลัวน้องลินกลัวติดโควิดนะฮะ นู่นวิ่งฉีกซ้ายไปนะ อุ๊ยเดวิดคิงอยู่ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ เราก็ไม่เจอนายนายก็ไม่เจอเรา เฮ้ยหลอกไฟเขาไม่ได้ด้วยอ่ะ ได้หาดจริงด้วย ยัดไม้โอ้ยได้ได้ดิได้ดิอย่างงี้ได้ดิ โหเขาเจ็บหมดเลยอะเมียดิดิดิ ทุกคนไหมเนี่ย <laughs> เราเห็นเธออะเมื่อกี้ เราขอโทษนะเราขอแขวนเธอก่อนละกัน มันไม่ได้แล้วเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้ละ เราคุมโซนเครื่องนี้สามเครื่องนะไม่ไกลกันมากนะผมว่าค่อนข้างค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าตอนนี้เขาฮิวกันเสร็จหมดละ Where are you โอเค เราเห็นแล้วใช่ไหมครับเราเห็นแล้วใช่ไหมครับ เขาซ่อมเครื่องอยู่นะฮะเขาซ่อมเครื่องอยู่ Very good มันก็ไม่รู้ว่าเรียกเป็นแผนหรือเปล่านะแต่ว่ามันก็ได้ผลนะคุณผู้ชมมันก็เรียกว่าได้ผลนะ มีคนมาซ่อมเครื่องนี้นะฮะ เป็นเดวิดคิงเนาะ คนนี้มี Die Hard นะฮะ Die Hard ช่วยกันแล้วถือว่าดี เราจะได้เล่นกันอยู่ยาวๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนายจะเล่นกับเราแบบนี้จริงดิ อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณผู้ชมอ๋อ Die Hard ไม่ได้ฮะเล่นอย่างนี้ไม่ได้ฮะเล่นอย่างนี้เราเสียเวลาแน่เขาซ่อมเครื่องนู้นกันเสร็จแน่ โอเคคนละแผลถือว่าดี ไม่ใช่เจนฮะเป็นคอเด็ดฮะ เจ็ดสิบสองไหม โอ้มีไดฮาร์ด อ้าว มีคนไปช่วยกันแล้วเนี่ย โอ้ยับเลยผมโดนยับเลยอย่างเงี้ย โอ้โหนี่สายคนนี้เขาวิ่งสวนนะวิ่งสวนล่างของเราตลอดไม่ไม่เราไม่เล่นกับนายหรอกเย่เย่ เนี่ยมีคนอยู่แถวเนี้ยคุณผู้ชม เขามีแทงหลังเปล่าไม่รู้ โอเคแล้วเราก็วางเขา เราก็วางเขา วางสิ เออโอ้กดวางต้องนานกดยิกจนไม่รู้จะยิกยังไง ตาบอดตาบอด อุ้ย เขาดิเขาดิ้นหลุดเหรอ อุ้ยมีคนซ่อมเครื่องนี้ด้วยอ่ะ แย่แล้วไอ้ชัดไอ้ชัดเอ้ยแย่แล้ว มีคนเปิดของอยู่ข้างบน ซึ่งเปิดของเวลาปิดกล่องมันปิดช้ารู้ไหมมันปิดช้า ไดฮาร์ด เยี่ยม โอเคเก็บได้อีกหนึ่งนะเอ้ยได้ก็บ้าแล้วได้ก็บ้าแล้วได้ก็บ้าแล้ว ได้ก็บ้าแล้วได้ก็บ้าแล้ว ได้แล้ว โอเคเราตามรอยเลือดไปเลย จ๊ะเอ๋ โอ้สงสัยจะได้เก็บสามบะหมี่เกี๊ยวหรือเปล่า เอ้ย โอ้ เขาเจอท่ออ่ะคุณผู้ชม โอ้วันนี้นะฮะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ที่มารับชมและติดตามผมนะฮะ ChatkaChat Channel นะฮะ โอเค แรงขึ้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมละ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ ถ้าเกิดมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็ สามารถทิ้งไว้ได้ใต้ได้ใต้ล่างเลยนะ เดี๋ยวผมทั้งตอบและอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันครับผม วันนี้น้องรินไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ